สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ในช่อง God of Shadow อีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Roblox Map BoxFruit นะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาสอนทำดาบเซเบอร์ V หนึ่ง กันนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรามาเซฟตรงนี้นะครับ พอเซฟเสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับไปกดปุ่มทั้งห้าปุ่มเลยนะครับ ปุ่มแรกนะครับก็จะอยู่ตรงซากปรักหักพังตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มที่สองนะครับ ปุ่มที่สองจะอยู่ตรง ลุงขายเกลือนะครับ จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มที่สามปุ่มที่สามนะครับ จะอยู่หลังต้นไม้นะครับ จะเป็นต้นไม้ต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่ตรงนี้นะครับ อยู่แถวๆหีบสมบัติตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะ หีบสมบัติตอนนี้มันยังอาจจะยังไม่เกิดนะครับ เป็นปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มที่สาม ส่วนปุ่มที่สี่ปุ่มที่สี่นะครับ จะอยู่ตรงเกาะบอสลิงนะครับ นี่นะครับ นี่จะอยู่แถวๆลิงตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับส่วนปุ่มที่ห้าปุ่มที่ห้านะครับ จะอยู่แถวๆท่าเรือนะครับ นี่จะอยู่ตรงโขดหินตรงนี้นะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ พอกดครบทุกปุ่มแล้วนะครับ ให้เรานะครับไปตรงที่รับ quest นะครับ มันจะมีประตูลับอยู่นะครับ ให้เราลงไป นี่นะครับ เดี๋ยวให้เรานะครับมาเอาโคมไฟนะครับ นี่ ผมอาจจะยังมองไม่เห็นนะครับ เพราะผมทำดาบเซเบอร์ไปแล้วนะครับ พอเราเอาโคมไฟมาแล้วนะครับ ให้เราไประเบิดภูเขาเผากระท่อมที่เกาะทะเลฟ้านะครับ พอถึงเกาะทะเลไฟตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้เรานะครับ เอา ไฟนะครับ ไปเผาบ้านตรงนี้นะครับ นี่ จะเป็นบ้านที่จมโดนไฟดูดอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างๆพีระมิดนะครับ ให้เรานะครับ เอาไฟไปเผาประตูตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ แล้วให้เราเข้ามาข้างในมาเอาเหยือกน้ำตรงนี้นะครับ ให้มาเอาถ้วยตรงนี้ครับ พอเราได้ถ้วยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เรานะครับ ไปที่เกาะหิมะนะครับ เราจะต้องเอาน้ำนะครับ ไปให้ฟิกแมนนะครับ อ่าครับพอถึงเกาะหิมะแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เรานะครับเข้าไปในถ้ำที่มีเลลี่อยู่เลยนะครับอ่ะ ถ้ำที่เรามาฟื้นฮาคินะครับอ่ะ ตรงนี้นะครับอ่ะให้เราเอาเหยือกนะครับเหยือกแก้วถ้วยน้ำนะครับ มาลองน้ำตรงนี้นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวให้เรานะครับเอาน้ำไปให้ฟิกแมนนะครับ จะอยู่ฟิกแมนนี่จะอยู่ในบ้าน นะครับจะมีอยู่บ้านหนึ่งนะครับที่มีฟิกแมนอยู่ พอเราเอาน้ำให้เขาแล้วนะ เดี๋ยวให้เรานะครับไปเกาะบากี้นะครับ ที่เกาะบากี้นะครับจะมีลิทแมนอยู่นะครับให้เราไปคุยกับเขานะครับ อันนี้นะครับ พอถึงเกาะบากี้นะครับนี่เดี๋ยวให้เราไปคุยกับลิทแมนนะครับ อันนี้นะครับลิทแมนก็จะเป็น ลิทแมนจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะ ให้เรามาคุยกับเขานะครับ เดี๋ยวเขานะครับจะบอกว่าให้เราไปจัดการกับใครคนหนึ่งนะครับ พอเราไปคุยกับเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ให้เราขับ เรือนะครับไปที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับ บนเกาะนั้นก็จะมีอยู่ถ้ำถ้ำหนึ่งนะครับ ก็จะมีบอสอยู่นะครับ ให้เราไปจัดการนะครับ จะอยู่แถวเกาะแมกมานะครับ อันนี้ครับจะเป็นเกาะนี้เลยนะครับมา นี่นะครับบนเกาะก็จะมีอยู่ถ้ำถ้ำหนึ่งนะครับ พอเราถึงเกาะแล้วนะครับเดี๋ยวให้เราไปตีบอสนะครับแต่ถ้าเกิดบอสไม่เกิดก็รอสักพักหนึ่งนะครับอ่ะ นี่นะครับบอสไม่ค่อยเก่งมากนะครับอ่ะพูดได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะ อ่ะพอเราฆ่าบอสเสร็จแล้วนะครับให้เรากลับไปคุยกับลิทแมนนะครับ นี่นะครับพอเราถึงเกาะบาร์กี้นะครับ เดี๋ยวให้เรามาคุยกับลิทแมนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ พอเรามาคุยอีกรอบนะครับ เขาก็ จะให้เป็นกุญแจเอาไว้เปิด ประตูที่จะทำให้เราสามารถเข้าไปสู้กับ บอสแชงได้นะครับ ให้เรานะครับกลับไปที่เกาะลิงนะครับ เพิ่งตอนแรกผมบอกให้เฟซไปแล้วเนาะอ่ะ ก็เดี๋ยวให้เรากดรูปบ้านวาร์ปกลับไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ กดรูปบ้านกลับไปได้เลยนะคะ อันนี้นะครับพอถึงเกาะลิงนะครับนี่ให้เราเดินเข้าไป ตรงข้างใต้ของที่สุ่มผลนะครับ จะมีบอสแชงอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดบอสไม่เกิดก็ให้เรารอสักพักหนึ่งนะครับ นี่นะคะให้เรากุญแจมาเปิดประตูตรงนี้นะคะ นี่ และให้เรามาตีกับบอสแชงได้เลยนะครับ ก็บอสแชงก็จะเก่งหน่อยนะครับ สำหรับใครที่เวลสองร้อยนี่ก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พอเราตีบอสแชงเสร็จนะครับ เราก็จะได้ดาบเฟเบอร์มานะคะ นี่นะครับนี่ดาบเฟเบอร์นะครับนี่จะอยู่ระดับประมาณสีม่วงๆออกชมพูนะครับ จะมีอยู่สอง skill นะครับ มี skill Z กับ skill X นะครับ skill Z นะครับก็จะเป็นการพุ่งชนเข้าไปแล้วฟันนะคะส่วน skill X นะครับจะเป็นการส่งคลื่นดาบไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ